อันนี้เป็นข้าวเหนียวแช่ทิ้งไว้นะคะ อันนี้แช่ อย่างต่ำก็ 1-2 ชั่วโมงนะคะ เพื่อที่จะได้ห่อได้ง่ายจะได้แบบทำข้าวต้มได้สุกเร็วขึ้น แล้วก็แช่เสร็จก็ล้างข้าวแล้วสะเด็ดน้ำแบบนี้นะคะ ใส่ตะแกรงที่มีรูแบบนี้นะ เราจะคลุกข้าว ที่แช่ไว้ ลงชามนี้นะคะ นี่ก็สะเด็ดน้ำแล้ว อันนี้ เราจะแบ่งทำครึ่งหนึ่งก่อน เพราะว่าที่เหลือเดี๋ยวจะทำข้าวต้มไส้กล้วย แล้วก็ใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือนิดนึง ประมาณช้อนโต๊ะ ลืมบอกว่าข้าวเหนียวที่แช่วันนี้คือ1 กิโลนะคะ ข้าวเหนียวใหม่เนาะ คลุกเกลือเพื่อเวลา ข้าวจะได้มีรสชาติ นิดนึง ก็ คลุกให้เข้ากับเกลือเนาะ เวลาคลุก คือคลุกวนแบบนี้ไปทางเดียวกันนะคะ ข้าวจะได้ไม่หัก ข้าวจะได้เป็นเม็ดที่สวย นี้ ได้แล้วก็จะเตรียมตัวห่อในขั้นตอนต่อไปนะคะ เขาบอกว่าสูตรนี้พลอยไม่ได้ใส่ถั่วนะคะ เพราะว่าหาถั่วไม่ได้ แต่ถ้าใครชอบใส่ถั่วก็คือใส่ถั่วเหลืองได้นะคะถั่วเหลืองที่ต้องแช่น้ำไว้ก่อน สัก 3-4 ชั่วโมงเนาะแล้วค่อยเอามานึ่ง แล้วก็เอามาห่อเป็นไส้ผสมกับหมูนะคะ การห่อนะคะ ก็จะมีใบตองตัดแบบนี้ แล้วก็ด้านนี้นะคะ ใช้ด้านนี้รองข้างในเนาะ นะคะ ก็ข้าว1ช้อน แล้วก็ตามด้วยหมู แล้วก็ข้าวทับอีก1ช้อน จับมุมเฉียงแบบนี้นะคะ ก็พับลงมาเลย พับด้านล่างขึ้นมาแบบนี้นะคะ เคาะนิดนึง เคาะนิดนึง ก็พับลง ก็ใช้ตอกแช่น้ำแล้วนะคะ มัด ให้แน่น เราก็เสียบปลายตอกเข้าด้านในแบบนี้ ตอกค่อนข้างแข็งนะคะ เพราะว่าหาซื้ออ่อนๆไม่ได้ หาซื้อยากมากเลย ไม่เป็นไร แล้วก็มัดอีกด้านหนึ่งนะคะ เสียบปลายตอกเข้าด้านใน ตัดปลายหน่อยก็ได้ ก็จะได้แบบนี้เนาะ โอเค ก็เดี๋ยวจะไปนึ่งนะคะ ตั้งไฟไว้ ปิดฝา ก็นึ่งไว้จนกว่าจะสุกนะคะ สุกแล้วนะคะ
มีความหมายว่า
เดี๋ยวจะมาชิม
ความเจริญมาสู่แผ่นดินลุ่มน้ำลำพะยังส่งน้ำให้พื้นที่การเกษตรได้12,000ไร่ทำให้เกษตรกรมีน้ำใช้ในการทำการเกษตรอย่างเพียงพอตลอดปี ในตอนบ่ายองคมนตรีและคณะได้เดินทางไปยังแปลงเกษตรทฤษฎีใหม่ของนายจันทีโคตรที่ใช้น้ำจากอุโมงค์ผันน้ำลำพะยังภูมิพัฒน์ในการทำการเกษตรตามแนวพระราชดำริเกษตรทฤษฎีใหม่ได้ประสบผลสำเร็จและชักชวนเกษตรกรที่สนใจปลูกพืชแบบผสมผสานซึ่งชื่อกลุ่มว่าเกษตรทฤษฎีคนรุ่นใหม่ตามรอยพ่อวิถีภูไทเขาวงมีสมาชิก
นี่ ไส้หมูเยิ้มๆมันหมูนุ่มๆคือดี
32 คนไปจนถึง วิสาหกิจชุมชนจากนั้นคณะได้เดินทางไปโรงงานหลวงอาหารสำเร็จรูปที่3เต่างอยเพื่อติดตามผลการดำเนินงานและเยี่ยมชมโรงงานโรงงานหลวงอาหารสำเร็จรูปที่3เต่างอยขึ้นตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่พัฒนาอาชีพและ
เต็มคำ
ราษฎรในเขตภาค